เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้มาอีกแล้วถ้าเขาเลือกออกเราก็
ได้ทุกดอกสวยจริงๆ วันแล้วนะคะ นี่เดินข้ามเห็ด ไปเลือดมือเป็นภาษาเขมรนะพี่ต้อไม่รู้แล้วค่ะ
เนี่ย ไม่รู้สิเหม็นมันเล่นภาษากับพี่ใช่นะพี่น้องที่แบบว่าที่ต่อกับ
คนบุรีรัมย์กับคนสุรินทร์น่ะเพลียดมือ
มาดาบ้านนามาน้ำกัน
เรามา ป่าที่3แล้วค่ะทุกคน ดูเห็ดดูเห็ด แก่แล้วนะทุกคนถ้าเห็ดมันจะขึ้นเด้อ ข้างถนนก็ขึ้นป๊าดมันหมานเด้ออุ้ยเต็มเลยทุกคน ป่าที่3ของวันค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะดูยาวๆไปด้วยกันแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านค่ะอันนี้ได้ดอกเดียวโอ้ยไม่ได้ด้วยค่ะทุกคนมันเป็นวันรู้จากการคัดเห็ดแล้วเราต้องเอาแบบนี้เท่านั้นค่ะ ป่ะลุยแค่ริมถนนก็คืองามอลังการมากอันนี้ได้นะคะดอกสวยมาก นู่นอีกดอกนึงค่ะ เก็บริมถนนก่อนเลย โอ้ยทุกคนเอ้ย ไม่รู้จะกรีดเป็นภาษาอะไรเลยนี่ป่านี้เรามาซ้ำนะคะ นู่นอะดอกนั้นสวยมาก เรามาซ้ำป่าเขาที่แล้ว สวยมากทุกคนอลังการมากทรงค็อกเทล <laughs> ทำเห็ดหักน่ะ ทรงค็อกเทลจ้า ล้นป่าล้นป่า ยังอยู่ริมถนน ยังได้ขนาดนี้ นี่ โอ้ยอันนี้เหลืองแล้วนะคะขออภัยเอาไว้ในป่านะคะทุกคนโอ้ดูดอกนี้สวยมาก นี่ค่ะจุดแรกที่เรามองมาเจอ ใต้ต้นสนค่ะต้นสนต้นเล็กก็ เก็บแบบก้มๆเก็บเอาค่ะทุกคน โอ้ยอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้เรียกว่าเป็นเชื้อรา สองดอกนี้ด้วยนะคะ ฝนมันเริ่มตกหนักทุกคน โอเคค่ะ เราไปลุ้นกันต่อข้างในเลยจ้า นี่มองเห็นดอกหนึ่ง ดอกอ้วนมากทุกคนจ๋า โอ้ย บุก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  ที่เหลือนั่นคือโดนเชื้อราแล้วนะคะ ฝนตกแล้วเห็ดจะเป็นเชื้อราค่ะ ถ้าฝนตกหนักๆคือ มันจะเน่าเองเลยทุกคน เราก็ต้องเอาแต่ไซส์นี้ ถ้าฝนตกหนักๆนะคะ เอาแต่ไซส์เกิดใหม่แบบนี้เลยค่ะ พี่ต้อส่งข่าวว่าทางนู้นเยอะเต็มเลย แต่ว่าวันนะคะ อยากเดินรอบๆก่อนค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็คือเยอะแต่ไม่เต็ม เดี๋ยวเราไปดูเยอะเต็มเลยฝั่งพี่ต้อล่ะพาเพลินสวีเดนนะคะทุกคน ทางนี้ก็ได้อยู่ค่ะทุกคน อุ้ย อวบขาวป้องทรงสวยมากทุกคนจ๋า โอ้ย โหตะมุตะมิค่ะ โอ้ย หลายดอกอยู่ทุกคน ก็เรียกว่าเยอะเต็มเลยเหมือนพี่ต้ออยู่เด้อ วันก็ยังคงมากับต้อหลาพาเพลินสวีเดนนะคะ ป่าที่3อีกป่าหนึ่งค่ะ เท่ากับเราเดินย้อนของป่าที่แล้วเนี่ย เห็ดผึ้งหวานกำลังโผล่อีกเยอะเลยค่ะ เนี่ย วันคงไม่แงะเนาะ มาเจอเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน เห็ดหนังไก่ซื้อแพงนะคะ แต่อันนี้ไม่น่าจะได้ขาย เวลาเขาขึ้นทีเขาจะขึ้นเป็นแถวเป็นวงเลยค่ะ วันขอเก็บใส่ถุงค่ะ เอาไป เห็ดหนังไก่เนื้อเหมือนอกไก่นะคะ เอาไปผัดกะเพราไปทำกับข้าวแซ่บมาก มันแตกง่ายค่ะ เราไม่สามารถเก็บขายได้เลย ต้องเอาตะกร้าแยกใส่นะคะ เพิ่งออกค่ะทุกคน เดี๋ยววันจะไปทำคลิปให้ดูที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเห็ดหนังไก่คืออะไรยังไงนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้เรามาเก็บขายป่าต่างแดน ก็ขอเก็บแบบฉุบๆไปก่อนค่ะ ต้นฤดูออกแล้วจ้า เห็ดหนังไก่ เราไปดูเห็ดต้อหล่าพาเพลินบอกได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ที่วันหายไปตะกี้ นี่โอ้งามอยู่เด้พี่ต้อ ทุกคน มองมา โอ้พี่ต้อ อีหลี เต็มป่า ทุกคน มันเต็มป่าจริงๆ พี่ต้อบอกว่าเขาเก็บเก็บเอาเก็บเอาเต็มถังเลย ดูวันโผล่หัวขึ้นมานะคะ โผล่หัวขึ้นมาเนินนี้ ออกจากป่าวันมา เต็มเลยทุกคนเอ้ย What? อันนี้คือดอกคู่แฝดดอกเน่านู่น เรามีคู่แฝดโอ้ยทุกคน เนินนี้10กว่าดอกจ้า มีไอ้ที่เพิ่งเกิดอยู่นี่นะคะเพิ่งเกิด พี่ต้อเขารอค่ะ ให้วันมาเห็นภาพนะคะว่ามันเยอะจริงๆว่าวันไปมุมนั้นแกก็เลยรีบไปช่วยเก็บค่ะ ให้มันเสร็จเร็วๆทุกคน เพื่อที่จะได้ให้วันมาเห็นมุมนี้ <laughs> ความน่ารักของพี่สาวต้อหลาพาเพลินนะคะสวยมาก ทรงค็อกเทลสวยมาก ไหนล่ะเห็ดแฝดของเรา นี่ ดูค่ะ เห็ดแฝด ตึกแฝดมาเลเซียอีกแล้วนะคะ นี่ป้าสวยงามเนาะ สวยมากทุกคนนะสวยแบบอวบสวยได้ตังค่ะแบบนี้วันก็คานเข่าเก็บแล้วเด้อทุกคน เห็ดล้อมร้อยหมดแล้วค่ะ เนี่ย บางดอกก็แก่ไปแล้วนะคะ นี่ก็แก่ไปแล้วค่ะ ดูมันเก็บแป๊บเดียวค่ะ จากที่พี่ต้อทิ้งไว้ให้นะคะ เกือบเต็มตะกร้า เจอเห็ดแอบอยู่ใต้มอสทุกคน นี่ เรามองเห็นแต่ดอกใหญ่แล้วไม่มา นี่ค่ะ เดินไปอีกฟากหนึ่งโห ดอกสวยมาก โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งเห็นไหมคะ ต้นดอกสนบังอยู่ค่ะ เราก็มองไม่เห็นค่ะ ต้องเดินวนเอา อยู่ใต้ต้นรกๆ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย ขาผอม ขาผอมไม่เอา อันนี้เนินที่เราเก็บไปบ้างคราวที่แล้วนะคะ ใช่ไหมอ่ะ ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดอย่างอื่น เริ่มออกเยอะแล้วค่ะ เจอดอกแก่ๆที่เราไม่ได้เก็บคราวที่แล้วด้วยทุกคน อ๋อ ขางามมาก เพิ่งออกตะมุตะมิ ทุกคนสวยมาก อันนี้เห็ดพิษนะคะ นี่ เปิดงาม โอ้ยทุกคนยังอยู่ที่เดิมเด้อ เดินวนไปวนมา เจอสองดอกนี้ นู่นเจออีกดอกหนึ่ง สามดอกค่ะ ซึ่งแบบ สอนค่ะ สวยมาก อีกหนึ่งดอกจ้ะ ในตะกร้ามีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ โอ้ยทุกคน กลุ่มนี้ สวยมาก โอ้ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยเพิ่งโผล่ค่ะ สวยมากทุกคน ตะมุตะมิ มอมแมมนิดนึงนะคะ เห็นถังของต้อหลาพาเพลินค่ะ แต่ตัวนางอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ นางวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าพวกเรา ถูกเห็ดล้อมไปหมดแล้วค่ะทุกคน ช่องนี้เป็นช่องเก็บขายนะคะ ทั้งต้อหล่าพาเพลินสวีเดนและมาดามบ้านนาสวีเดน และเรามา ป่าต่างถิ่นค่ะ เป็น ป่าเห็ดมันปูไกลบ้านนะคะ เรียกว่ามาลุยเก็บขายกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็มันต้องทำเวลาค่ะ ไหนจะค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆ ค่าเสียเวลานะคะ ไปกลับก็3 ชั่วโมงแล้วทุกคนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็คลิปเราจะเร็วหน่อยค่ะทุกคน เอาไว้เก็บป่าแถวบ้านเราจะใช้เวลามีเวลาชิวๆนะคะ ออกมาป่าต่างถิ่นอย่างเงี้ย ให้เก็บเร็วที่สุดค่ะทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่จ้า เพิ่งโผล่ลักษณะการเกิดของนะคะทะลุดินเหมือนเห็ดปลวกเลยค่ะ สวยมากเหมือนดอกจะแก่แล้วแต่ว่า เอาไปเผื่อเราเอาไว้กินนะคะ เพราะมันสวยมากเลย เจอเห็ดผึ้งขาลายหนึ่งดอกค่ะ ไซส์นี้เราก็เก็บค่ะทุกคน เราก็เจอเห็ดผึ้งนะคะทุกคนจ๋า ถูกไม้หนีบไว้ค่ะ หูไม่ทันหนอน เต็มเลย ดอกสวยๆก็มีค่ะ ดอกสวยๆอยู่นี่ เป็นไงเป็นไง โอ้ยไม่ทันละ ต่อออกไปที่รถแล้วนะคะทุกคน วันก็ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ร้อนมากค่ะ พักดื่มน้ำก่อนค่ะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อย
เราจะไปป่าที่4ค่ะ ขอพักดื่มน้ำก่อน
ถอดไอ้นี่ออกก็ไม่ได้ยุง
โอ้วันนี้โอ้เธอต้องเดินไกลฉันละฉันจะต้องเริ่มฉีดยุงละ
ไม่ใช่ เออฉีดอยู่ไม่น่าเนี่ยตามหน้านี่แดงหมดเพราะมันขนาดใส่ผ้าอย่างนี้มันยังกัดทะลุเลย
วันยังไม่ได้ฉีดเลยแต่ป่านี้ยุงกัดแล้วพี่ต้อ
อืม
กินน้ำไม่พอ เติมน้ำไม่พอขอเติมลิปด้วย
สวยไว้ก่อนเนี่ย เราต้องสวยไว้ก่อน เดี๋ยวเห็ดมันตกใจถ้าเราไม่สวยใช่ไหม
ใช่
อู้ดอกนั้นสวยจังจุกุอยู่นั่นน่ะ
บอฉันเห็นแล้ว
เหรอ เอ้าแล้วทำไมพี่เอาอย่างนั้นอ่ะ จริงๆทำไมเธอไม่เอา
ไอ้ที่คัดออกเห็ดเธอเด้อ
ไม่เป็นไรเธอจะเอาไปต้มไหมเนี่ยเพราะเราไม่ได้มาอีกแล้วไงใช่ไหม
ใช่ใช่ หนักแล้วอ่ะหนักแล้วไม่ไหว
ไม่ใช่ไปเอาแล้วมือก็อย่างนั้น เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้มาอีกแล้วถ้าเขาเลือกออกเราก็
ไปต่อเนาะ
เอาไปต้มเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่เราเก็บไปกินวันเก็บไปกินด้วยนะคะเพราะว่าแถวบ้านเราอ่ะไม่รอดทุกคนแต่ก็ได้เยอะอยู่เท่านั้นแหละตู้เย็นก็ไม่มีเมื่อเช้าสามีเปิดตู้เย็นอะไรของเธอเต็มไปหมดนางหาเนื้อหาเช็ดนางไม่เจอ
อืม เออ ของพี่ขนาดตู้ฟิตใหญ่ๆนะ มีแต่ของพี่มีแต่ผักมีแต่ปลา
ผักกูด
ผักกับปลาสิ่งที่เขาไม่กิน
โอเคค่ะลุยต่อป่าที่สี่
ค่ะ
ดอกแรกของเราค่ะป่าสีมันหมานเด้อโอ้ยสองดอกตัวพี่ต้อเริ่มต้นได้ดีมากเลยอ่ะ สองดอกอ้วนๆ สวย ค่ะอบๆเลยค่ะ โอ้โหสวย ขาแน่นมาก นี่อีกดอกนึงค่ะ ป่าสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนแต่ก็ เอามาสองตะกร้าอยู่จ้า เก็บเห็ดผึ้งหวาน ป่าต่างแดน <laughs> เพราะแถวบ้านเราไม่มีแบบนี้หรอกจ้าทุกคนเอ้ย อันนี้มันบ้านคนอื่นเขาเด้อ สวยงามมากโอ้ยดอกเหลืองอ่ะ ได้แล้วหนึ่งดอกดอกเหลือง ดูข้างหน้าสวยสวย เหลืองหมดเลย น่าจะรอดนี่ ต้องเล็กไซส์นี้เลยนะคะ ถึงจะรอดทุกคน ทุกคน อุ้ยอุ้ยหัวหลุดเลย นี่ เอาปลาหมึกไปกินค่ะ บวบๆอย่างนี้ รอตารอใจจริงๆเห็ดผึ้งขาลายจ้า เรามาข้ามมาถึงป่าที่สี่แล้วนะคะทุกคนลุยลุยลุย ทุกคน ดอกนั้นสวยมาก อยู่ใต้ต้นสนวันนั้น <laughs> ลอดเข้าไป ป๊าด งามมาก อวบๆ สวยๆ โอ้ย ทุกคนเอ้ย นู่น อยู่ใต้ต้นสนอีกแล้วค่ะ เต็มเลย มาเจอเห็ดมันปูในป่าบลูเบอร์รี่อีกแล้วค่ะ สวยมาก ขาใหญ่ขาแน่น ส่วนเห็ดเหลืองเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บกันนะคะ อันนี้คือวันยังคงมากับต้อหล่าพาเพลินสวีเดน มาเก็บเห็ดมันปูป่า เอ้ย เห็ดผึ้งป่าต่างเมืองค่ะ เดี๋ยวพอเก็บเห็ดเหลืองก็คือ เราก็จะแยกย้ายกันเก็บนะคะ พี่ต้อกลับไปทำงาน ส่วนวันลาพักร้อนค่ะ เราก็จะปั่นจักรยานไปป่าใกล้บ้านกันทุกคน รอลุ้นไปกับวันนะคะ หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป น่าจะได้ดูคลิปเห็ดเหลืองป่าใกล้บ้านของวันแล้วค่ะ ช่วงนี้เราก็มาป่าต่างถิ่นกันก่อนนะคะทุกคน อยากมีคลิปเห็ดผึ้ง แล้วก็อยากเก็บเห็ดผึ้ง สนุกสนุกม่วนๆ จอยๆ กับพี่ๆ น้องๆ เห็นคนอื่นเขาเก็บกันทุกคนเอ้ย อิจฉา เพิ่งรู้ว่าเราต้องเดินทางมาหาเห็ดผึ้งนี่เองค่ะทุกคน เราจะมารอคอยโชคลาภบุญพาวาสนาส่ง ให้เห็ดผึ้งไปเกิดแถวบ้านเราไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราเลยออกมาหาเห็ดผึ้งกันจ้า เยอะอยู่นะคะ มุมกล้องมันจะไม่สวยเหมือนเราเก็บลีลาแถวบ้านเราค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องเก็บเร็ว ก็ขออภัยกันค่ะ เรามาไกลเนาะ มันจะมาลีลาเหมือนเก็บแถวบ้านไม่ได้หรอกค่ะทุกคนจ๋า โอ๊ย <laughs> กดเปิดกล้องครั้งเดียวไม่ได้ปิดเลย ดูยาวๆ ขาเน่าแล้วค่ะ สวยมากทุกคน สี่ห้าดอกตรงนี้ ดูค่ะ ได้ทุกดอกสวยจริงๆ คลิปสุดท้าย เสียงพูดน้อยๆนะคะทุกคน เหนื่อยแล้วจ้า หุย ใหญ่อ้วนมาก
จบป่าที่ 3 เราก็เอาเห็ดกลับมาใส่รถอีกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่ถังเต็มตะกร้าเต็มเราจะเอามาเรียงในรถแบบนี้ค่ะ เห็ดจะได้ไม่หักนะคะ ตอนนี้ก็ทำการคัดแยกไซส์ B เกรด B ออก ถ้าใต้หมวกเป็นสีเขียวเขาไม่เอานะคะ หรือว่าเป็นสีฟ้าคือมันแก่มาก เนื้อเห็ดก็จะเป็นฟองน้ำไม่อร่อยค่ะ ส่วน 2 ตะกร้าแรกก็คือเกรด A นะคะ ในวันที่วันไปขายคือรับซื้อแบบไม่ตัดขาไม่ต้องคัดหนอน กิโลละ 45 โครนค่ะ ก็ประมาณ 150 บาทนะคะ ถือว่าโรงงานที่นี่รับซื้อง่าย ขายได้แบบนี้ถือว่าราคาดีมากๆเลยค่ะ ติดตามรับชมนะคะ ป่าที่ 4 ยังไม่จบแล้วท้ายคลิปป่าที่ 4 เราก็จะกลับบ้านพาไปขาย นี่คือการมาเก็บเห็ดผึ้งหวานป่าต่างแดน ครั้งที่ 3 ของมาดามบ้านนาสวีเดนและต้อหล่าพาเพลินสวีเดนจ้า วันนี้พี่ต้อได้เห็ดมันปูเยอะมากๆค่ะ ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ